สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันก่อนที่จะขึ้นเดือนใหม่นะครับผมสำหรับโคลาโบเดือนธันวาคมนะครับผมเดี๋ยวเราก็มารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าโคลาโบเดือนหน้านั้นจะเป็นไปตามที่ผมคาดเดาและวิเคราะห์ในคลิปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับผมถ้าใช่ก็ถือว่าผมเดาได้แม่นนะครับผมจากข้อมูลที่มีมานะครับหรือว่าเราจะหน้าแตกไปพร้อมๆกันนะครับผมก็รอดูไปพร้อมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับในคืนนี้นั้นทุกคนก็เตรียมตัวนะครับผมช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเพจทางการของไทยนะผมของ Line Ranger นะครับจะมีคำใบ้ที่สามารถบ่งบอกได้เลยว่าเป็นอนิเมะเรื่องอะไรนะครับผมสำหรับโคลาโบในเดือนหน้านะครับก็มาลุ้นติดตามมันพร้อมๆกันนะครับผมเดี๋ยวทาง Facebook Macronoz Channel ก็จะแชร์ตัวของคำใบ้ Line Ranger มาด้วยนะครับผมก็รอติดตามชมกันได้ครับเวลาประมาณ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมทาง GM ไทยจะลงเวลาประมาณนี้นะครับก็รอติดตามพร้อมๆกันสำหรับตอนนี้ครับเราก็ไปเปิดหีบโบนัส Ranger Pass กันนะครับผมใครที่ยังไม่เปิดก็วันนี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเปิดด้วยกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นหน้านั้นนะครับตอนนี้นะครับยังมีเพิ่มโอกาสมูนเยลลี่ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะหมดเดือนนี้ไปนะครับผมก็หมดวันที่ 30 นะครับผมเวลาตี 4นั่นเองครับแปลว่าการซ่อมบำรุงฐานทัพนั้นนะครับจะเริ่มที่เวลาตี 4ครับผมและจบลงที่ 10 โมงเช้าของวันที่ 30 นะครับผมหรืออาจจะเลื่อนไปจนถึงเวลาเที่ยงก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็นานกว่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าผู้พัฒนานั้นจะซ่อมบำรุงฐานทัพนานแค่ไหนนะครับผมและเกิดปัญหาอะไรระหว่างทางนะครับผมใครที่อยากจะเปิดนะครับก็แบ่งตั๋วเล็กน้อยมาเปิดได้นะครับผมแต่อย่างของผมนี่ก็เก็บแล้วครับแม้ว่าจะไม่ได้ตัวมูนเยลลี่ก็เก็บไว้เพื่อตัวของโคโรโบเดือนหน้าแล้วนะครับผม ก็ใครอยากได้ก็ไปตามเปิดก็ได้ครับแต่เก็บตั๋วไว้สำหรับเดือนหน้าไว้ด้วยนะครับแต่รูบี้ไม่อยากให้ใช้แล้วนะครับผมเพราะว่าเดือนหน้ามีเกลียคริสต์มาสที่ทุกคนต้องการอยู่นะครับผมยกระดับทีมได้แน่นอนนะครับอย่ามือลั่นกันเชียวนะครับผมก็เดี๋ยวไปเปิดหีบโบนัส Ranger Pass กันนะครับผมไปครับไปลุยกัน999นะครับผมเต็มครับเต็ม maximum นะครับมาเปิดกันดีกว่านะครับมาเลย11,990นะครับผมเปิดครับกล่องที่1ครับผมโอ้โหตั๋ว3ใบมาเลยครับโอ้โหผมไม่เคยได้ตั๋วจากตัวของ Ranger Pass เลยนะครับเนี่ยครั้งแรกครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยครับครั้งแรกเลยนะครับที่จะได้ตั๋วจาก Ranger Pass 3ใบนะผมทีแรกก็มาเลยครับผมมาต่อไปกันครับ ฮึบโอ้โหขนนก50นะครับผมต่อไปกันครับ ฮึบโอ้ขนนกอีก50ครับผมขอตั๋วอีกสัก3ใบได้ไหมครับ โอ้โหขนนกอีก50ครับมันบั๊กเลยครับเนี่ย ฮึบ โอ้โหตัง500,000ครับพอบั๊กเปลี่ยนเป็นตังเลยครับผมเอาขนนกมาดีกว่านะครับพูดได้ขนนกได้ขนนกนะครับผมโอ้โหขอได้อย่างนั้นขนนกอีกแล้วเอาไม่เอาแล้วครับขอเป็นเพชรม่วงแล้วกันครับผมโอ้โหตัง ขอตั๋วได้ไหมครับขอตั๋วอีก คัมภีร์ก็ได้ครับผมอยากได้คัมภีร์ครับ โอ้โหจะให้แต่ขนนกจริงๆนะครับเนี่ย สะสมมาตั้งนานให้แต่ขนนกโอ้โหขนนกล้วนๆ ขออย่างอื่นบ้างครับผมโอ้โหขนนกอีกแล้วกล่องโฆษณาที่ทุกวันแจกนี่ก็ได้ขนนกมาเยอะแล้วนะครับผมนี่ยังได้ขนนกเพิ่มมาอีกนะครับโอ้โห เงินด้วยนะครับโอ้ได้อย่างเยอะเลยครับผม1 ล้าน 2 ทีนะครับผม ฮึบโอ้โห500,000เหลืออีก2ทีครับผมจะได้หรือเปล่านะครับผมตั๋วเพิ่มไหมยกเลิกอีกสักทีนึงครับหลอกไปครับผมฮึบ โอ้โหขนนกล้วนๆนะครับผมไม่ได้อะไรพิเศษเลยนะครับ แล้วก็มีความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ Ranger Pass มาฝากกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะผมพอหลัง4 ทุ่มไปนะครับค่าสมมุติรีเซ็ตไปเรียบร้อยแล้วครับในวันนี้นะครับผมจะมีตัวของพวกภารกิจประจำวันนะครับพวกนี้นะครับเราสามารถทำให้เสร็จได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องรอโคลัมโบใหม่มานะครับผมแล้วก็ภารกิจรายสัปดาห์ก็เช่นเดียวกันครับอันไหนทำได้จนเสร็จก็สามารถทำได้ภายในคืนนั้นก่อนตี 4เลยนะครับผมเพราะว่าเราจะสามารถได้ Ranger Point มาเปิดหีบโบนัสก่อนล่วงหน้าสำหรับเดือนนี้นะครับผมใครที่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ได้หีบโบนัสเพิ่มเท่านั้นเองครับพอโคลัมโบใหม่มาแล้วนะครับตัวพวกภารกิจประจำวันนะครับก็จะมาใหม่ให้นะครับผมแล้วก็ภารกิจประจำสัปดาห์ก็จะรีเซ็ตให้ใหม่โดยอัตโนมัตินะครับไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเราทำไปแล้ววันนี้ก็จะทำให้ได้แต้มช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับไม่ใช่นะครับตัวเกมเขาจะรีเซ็ตให้ใหม่ทั้งหมดเมื่อโคลัมโบตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมฉะนั้นทำได้ทำไปเลยครับจะได้หีบโบนัสเพิ่มเป็นพิเศษนะครับผมแล้วพอ Ranger Pass เดือนหน้ามาใหม่นะครับตัวค่า Ranger Point มันก็จะถูกรีเซ็ตเป็นศูนย์ให้ใหม่ของทุกๆคนนะครับผมเริ่มใหม่เท่ากันทุกเดือนนะครับไม่สามารถเก็บข้ามเดือนได้นะครับผมนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่หลายคนอาจจะรู้แล้วหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับผมจะมีการแจกตั๋ว2ใบครับสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมฮาโลวีนการสะสมตัวของฟักทองนี่นะครับผมตะเกียงฟักทองนั่นเองใครที่สุ่มได้รางวัลที่ดีกว่านั้นก็โชคดีด้วยนะครับผมมีกบดำนะครับมีตั๋ว5ใบ10ใบแล้วก็มีกบม่วงด้วยนะครับผมจำนวนก็ไม่เยอะไม่น้อยครับผมก็สุ่มจากคนที่เล่นทั้งหมดในเกมนี้นะครับ ใครได้อะไรก็มาขิงกันได้นะครับผมในตอนเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงไปใน Facebook Fanpage นะครับผมของ macronoz นะครับสามารถไปขิงกันได้นะครับผมแล้วก็หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราไป PVP ก่อนปิดลีกกันนะครับผมในลีกตำนานนั่นเองนะครับว่าผมจะจบที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสมากครับผมว่ายังไงก็คงตกลงมาข้างล่างอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้ซีเรียสกับการ PVP รอบนี้มากนะครับทำให้ผมไม่ค่อยได้ตี PVP ในสัปดาห์นี้สักเท่าไหร่นะครับผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับผม ไปดูกันเลยครับไปครับมาครับเดี๋ยวเราก็มา PVP ในลีกตำนานนะครับผมก่อนปิดลีกนะครับผมในวันเสาร์นั่นเองนะครับก่อน 20 นาทีสุดท้ายนะผมตามเวลาที่เห็นเลยนะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังอันดับอะไรครับขอแค่ตีให้สนุกสนุกครับเอาเพชรม่วงก็พอครับผมเพราะยังไงก็การันตี 220 ruby นะครับตามที่เขียนไว้ในอันดับนี้เลยนะครับผมอันดับที่ 181ถึง200 ก็ 220 ruby ครับโดยที่ผมไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับในสัปดาห์นี้จริงๆผมก็ไต่มากกว่านี้ก็ได้ครับอันดับที่ 180 ขึ้นไปก็จะได้ 230 ruby นะครับถึงอันดับ 160 นะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไต่ครับเพราะว่าผมไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นครับผมมาเล่นวันนี้นะครับผมมาครับทีมนี้นะครับโอ้โหเก่งพอสมควรนะครับมาลุยกันดีกว่าเพราะว่าดูจากคะแนนตอนนี้นะครับผมอันดับ 180 ก็ 1,300 นะครับของผมยังไม่ถึง 1,200 เลยนะครับสำหรับคะแนนก็เลยถ้าอัดบี้เล่นไปก็คิดว่าไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่ครับกับอีก 10 ruby นะครับผมเล่นตามสบายชิวๆดีกว่านะครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับผมสำหรับขึ้นมาลีกตำนานเป็นการขึ้นมาพักผ่อนนะครับผมจะได้ไม่ต้องเล่น PVP นะครับ เอาเวลาไปทำงานต่อครับผมงานค่อนข้างจะเยอะนะครับช่วงนี้ โอ้โห ทีมนี้ค่อนข้างจะดุเลยครับผมเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยติดยับยับครับสำหรับวันติดลีก PVP นะครับผมโอ้โห นี่ครับเห็นไหมครับไทกะนะครับทีมนี้ก็ยังใช้งานยังอยู่นะครับผมตอนนี้ไทกะเหมือนจะมีแอบ buff ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆครับใช้งานได้ดีขึ้นพอสมควรนะครับผมสำหรับไทกะนะครับ โอ้โหน่าจะสู้ไม่ไหวแล้วครับโดนตัดแร่กับตัวของเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยยับยับครับผม เรียบร้อยครับผม เดี้ยงไปก่อนนะครับ โอ้โหทีมนี้ไม่ไหวจริงๆครับผมอย่าไปดูเกียร์กันสักนิดนึงครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้โหเกียร์วิ่งล้วนๆเกียร์โคลัมโบล้วนๆนะครับ ยอมแพ้ครับผมยอมใจเลย มาครับทีมต่อไปกันดีกว่า ทีมนี้โอ้โหตัดแร่6ตัวพี่น้องชินจังด้วยมาครับมาลองดูกันดีกว่าเล่นขำๆครับผมไม่ได้หวังอันดับอยู่แล้วยังไงก็220 ruby ครับ ลงไปเล่นลีก Master สนุกกว่าครับผมเกียร์ยังไม่ถึงนะครับผมในตอนนี้ลีก Master น่าจะสนุกกว่านะครับสำหรับทีมของผมนะครับผมจะได้ทดสอบทีมด้วยครับเพราะว่าอยู่บนนี้นี่ก็รีได้แค่6ครั้งฟรีนะครับผม ไม่ได้รีได้มากกว่านี้ทำให้เลือกทีมตีได้ยากครับทดสอบ Ranger ในทีมก็ค่อนข้างจะยากครับผม เพราะว่าแพ้ครึ่งชนะครึ่งครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับใน record ว่ามันแพ้ครึ่งชนะครึ่งครับผมทีมเก่งมากก็มีครับทีมไม่เก่งมากก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็วัดดวงกันไปครับผม ก็ตั้งรับชนะครึ่งแพ้ครึ่งครับตั้งรับตามที่ผมสอนในคลิปที่แล้วเลยนะครับใครสงสัยก็สามารถไปย้อนดูคลิปกันได้นะครับในช่องเลยแนะนำทีมตั้งรับนะครับผม ทีมนี้ก็ชนะได้นะครับเกียร์น่าจะไม่แน่นมากสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับทีมนี้ รอดไปครับชนะไป มาครับอีกสักทีมหนึ่งกันนะครับผม คือ โอ้เดี๋ยวผม reset ตัวรูบี้หน่อยนะครับไม่มั่นใจครับผมว่าครบ6ทียังครบ6ทีพอดีนะครับรีฟรีหมดเท่านี้ มาครับโอ้โหทีมนี้ก็ดุเหมือนกันครับวันนี้ใช้ฮิมาวาริชินจังกัน 99% นะครับผมมีส่วนน้อยครับที่ใช้ตัวของคู่หูหยุดเวลา5วินะครับเพราะว่าชินจังฮิมาวาริเพิ่มได้ 1,000 หน่วยมันป่วนมากกว่านะครับผมเมื่อเทียบกับหยุดเวลา5วิหยุดเวลา5วินี่ยังไม่ป่วนมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเพิ่มได้ 1,000 หน่วยจะ combo ได้ดีกับตัวตัดแร่มากกว่าตัวหยุดเวลา5วินะครับผม หยุดเวลา5วิก็ใช้งานได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ว่าใช้ตัว combo ชินจังเนี่ยจะมีประโยชน์มากกว่าครับเพราะว่าแร่เราวิ่งช้าแล้วบวกกับตัวชินจังแล้วพอแร่เพิ่มไป 1,000 ปุ๊บแร่เราก็ไม่ถึงพันสักทีครับทำให้ตัวนั้นเหมือนกับหายไปเลยครับปล่อยตัวไม่ได้เลยทีเดียวนะครับในตัวนั้นๆก็เลยติดค่อนข้างจะดีกว่าแล้วก็ทางด้านของประสิทธิภาพดีกว่าสำหรับทีมนะครับผม โอ้โหทีมนี้ก็โหดนะครับเนี่ยโดน combo โหดอยู่ครับ ยับยับครับผมตอนนี้ ขอกดอมตะเรียบร้อย คือโอ้กดไม่พอดีครับผมน่าจะลงตอนที่ อมตะยังเหลืออยู่ช่วงวิสุดท้ายครับโอ้โห กะผิดครับผมนึกว่ากะลงจรวดที่มันพอดีตอนอมตะหมดนะครับแล้วเหลือน้ำแข็งอยู่พลาดไปครับพลาดไป น่าจะแพ้แล้วครับผมสำหรับทีมนี้ไม่ไหวครับ เกียร์เขาน่าจะดีครับผม แล้วก็สำหรับ หมีเยลลี่นะครับผมคิดว่าตั้งแต่ อาทิตย์นี้มานะครับผมตั้งแต่ผมขึ้นตำนานมาประมาณกลางสัปดาห์นะครับผมช่วงประมาณวันพุธเนี่ยผมรู้สึกว่าหมีเยลลี่เนี่ยมีการแอบ buff ขึ้นมานะครับผม รู้สึกว่าความอึดนี่เพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็ skill รำเย้ายวนเนี่ยติดได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ลองใช้ดูครับผมคิดว่าน่าจะถูกนะครับสำหรับความรู้สึกของผมว่าเวลากด PVP ในลีกตำนานแล้วเจอหมีเยลลี่นี่ผมว่าโหดมากขึ้นครับฆ่าตายได้ยากขึ้นครับผมดูได้นะครับนี่ครับยืนกันเป็นตับครับผมเจสสิก้ายิงไม่เข้านะครับ โอ้โหค่อนข้างที่จะอึดขึ้นนะครับแล้วก็ลำนำยวนติดได้ดีมากขึ้นครับ ผมว่ามันน่าจะแอบ buff มาครับตัวเกมก่อนหน้านี้มี patch อัพ patch เล็กๆน้อยๆเข้ามาครับก็อาจจะมีส่วนผลถึงตัวของหมีเยลลี่นะครับผม ก็เลยลองดูครับลองใช้ดูกันผมคิดว่าน่าจะมีการ buff มานะครับผมสำหรับตอนนี้ ไม่รู้ว่าเดือนหน้าพอ buff ของเดือนหมด buff ลดแรกกับตัว buff คูดาวเรนเจอร์แล้วจะเป็นยังไงนะครับสำหรับหมีเยลลี่ก็รอดูกันก่อนครับใครที่อยากจะปั้น max ก็รอดูเดือนหน้าก่อนครับถ้ายังใช้งานได้ดีอยู่ภายในสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า 3-4 วันนะครับถ้ายังใช้งานได้ดีอยู่ก็ปั้น max ได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไร นี่ครับนี่ผมก็ชนะแพ้ชนะนะครับผมตั้งรับนี่ครับแพ้ชนะแพ้ชนะนะครับผมแจกแต้มก็มีนะครับผมนี่ครับแพ้ชนะแพ้ชนะขอบคุณคนไทยที่มาแจกแต้มมันด้วยนะครับนี่ครับผมแพ้ชนะแพ้ชนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมตั้งรับของผมที่โชว์ให้ดูในคลิปก่อนๆนะครับเป็นวิธีการจัดทีมตั้งรับขนาดลีกตำนานผมก็ยังชนะได้บ้างอยู่นะครับผมสำหรับทีมที่ไม่ได้โหดมากนะครับ มาครับหลังปิดลีก PVP เรียบร้อยแล้วผม reset ลีกเรียบร้อยครับไปดูกันครับว่าพอจบตำนานแล้วผลจะเป็นยังไงนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับมาดูกันเลยนี่ครับ220 ruby นะผมอันดับ191ของลีกตำนานนะครับผมนี่ครับผมพอจบก็ครับก็จะขึ้นแบบนี้นะผมเป็นโลโก้แบบนี้เลยแล้วก็จะตกลงมาที่ Master 1นะครับผมสำหรับ100คนอันดับล่างนะครับผมของตำนานก็จะตกลงมาข้างล่างส่วน100อันดับ Master 1ในสัปดาห์นี้ก็จะขึ้นไปแทนที่พวกผมที่ลงมานะครับผม พอเริ่มกดตีไปสักพักนะครับในลีกระดับ Master 1ครับผมแต่คะแนนเราเนี่ยจะอยู่แค่ 2,600 2,700 นะครับทำให้มันตรงกับคะแนนในเกณฑ์ของลีกเพชร1นะครับผมนี่ครับลีกเพชร1กำหนดคะแนนไว้ที่ 2,400 นะครับถึง 2,700 ถ้าเกิน 2,700 ก็จะขึ้นลีก Master 3ไปนะครับผมทำให้ถ้าเรากดตีตานี้แล้วแพ้นะครับคะแนนจะต่ำกว่า 2,700 จะตกลงไปอยู่ที่ลีกเพชร1นะครับผมไม่ได้อยู่ลีก Master 1ไปตลอดนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ตีและชนะในตานี้นะครับผมก็จะขึ้นไปอยู่ลีก Master 3นะครับผมตกจาก Master 1ลงไป Master 3เท่านั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับเกณฑ์คะแนนแล้วครับในต้นสัปดาห์ถัดไปนะผมไม่ได้อยู่ลีก Master 1ตั้งแต่ต้นนะครับผมฉะนั้นทุกคนจะลงไป reset กันที่เพชร1พร้อมกันทุกคนนะครับไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบนะครับผมแล้วก็ไต่กลับขึ้นมา Master 1ใหม่ครับในสิ้นสัปดาห์ของสัปดาห์นั้นๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมอย่าลืมเปิดหีบโบนัสกันด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย